สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวงบายboopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่เดทนะครับ เด็กถือถ้วย The Magician นะครับ แปดไม้ King ถือไม้ ไพ่ The Tower Four of Cup Nine of Cup ไพ่ The Hermit ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้วงล้อแห่งโชคลาภอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The Moon ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาว กลุ่มลัคนากุมภ์นะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณนะได้เด็กถือถ้วยนะครับ เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่คุณค่อนข้างแบบมีการเปิดรับมีการเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรเข้ามาแบบกระทันหันทำให้คุณรู้สึกแบบตกอกตกใจพอสมควรรู้สึกเหมือนมีความนอยบ้างแหละแต่ตอนนี้คุณค่อนข้างเปิดรับแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความคิดนะครับความหวังใหม่อะไรที่มันเป็นแบบความเป็น positive เป็นแนวโน้มทิศทางในทางบวกคุณค่อนข้างที่จะแบบเหมือนแบบเปิดใจยอมรับแล้วแหละเข้าใจในสัจธรรมมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งต่างๆได้มากขึ้นด้วยเช่นกันอิทธิพลของไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะครับมันเป็นไพ่ที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละไม่ได้แปลว่าปุ๊บปั๊บแล้วคุณจะเปิดโลกเปิดอะไรได้มากขึ้นนะมันแปลว่าคุณค่อยๆยอมรับหรือค่อยๆทำใจได้ดีขึ้นหรือมีสิ่งดีๆมีข่าวดีเข้ามาทำให้ตัวคุณเองมีความหวังใหม่มีการพัฒนายกระดับจิตใจขึ้นมาทำให้ตัวคุณมีการพัฒนาขึ้นมาถึงไพ่ อัศวินถือถ้วยจากเด็กถือถ้วยเนี่ยพัฒนาถึงอัศวินถือถ้วยมันแปลว่าคุณอ่ะค่อยๆมีการเติบโตมีการพัฒนาจากการเดินทาง นะครับของชีวิตของคุณเนี่ยทำให้คุณประสบพบเจอจากสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้างคุณก็พยายามเรียนรู้มันปรับมันสุดท้ายเนี่ยคุณจะเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะมีการมีความหวังใหม่ที่ดีแล้วทำให้คุณเติบโตพัฒนาจากไพ่เด็กถือถ้วยเห็นไหมครับเด็กถือถ้วยเนี่ยคือไพ่อาจจะแบบเบสิกนิดนึงแต่พอเป็นอัศวินถือถ้วยเริ่มมีไพ่ที่สวยงามถ้วยที่สวยงามมากขึ้นมันแปลว่าคุณเองอะนะครับพยายามเสาะแสวงหาสิ่งดีๆรับพลังงานบวกมากขึ้นทำให้คุณเติบโตมีภาวะจิตใจที่แบบบริสุทธิ์แล้วก็ดีขึ้นนะครับประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากจะให้กลุ่มชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับคือคุณต้องพยายามมองโลกในแง่บวกแล้วคุณจะมีโอกาสดีๆมีคนมายื่นโอกาสให้กับตัวคุณไนท์ถือถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นบรรยากาศในเรื่องของการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ตัวคุณน่ะค่อนข้างมีในเชิงที่แบบข่าวดีนะครับคนดีๆเข้ามากับชีวิตมาช่วยเหลือเรามากขึ้น support กับเรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะแบบต้องค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วคุณจะเติบโตและมั่นคงที่ดีบางทีก่อนที่คุณจะเป็นเด็กถือถ้วยเนี่ยคุณก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยได้ดังใจนะ อิทธิพลของไพ่เนี่ย Four of Cups เห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้กำลังมองถ้วยที่มันรู้สึกแบบธรรมดาธรรมดาสามถ้วยเนี่ยแต่คุณน่ะกำลังหลับและนึกถึงเฝ้ามองนะครับอยู่ในถ้วยที่สวยงามจากไพ่หนึ่งถ้วยที่สวยงามตรงนั้นปรารถนาถ้วยทองถ้วยที่มันดีถ้วยที่มันสวยงามคุณมีโอกาสได้ถ้วยนั้นนะสังเกตดูว่ามีอัศวินถือถ้วยเนี่ยจะมีคนมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณคำว่าถ้วยในที่เนี่ยมันคือความเปรียบไม่ได้แปลว่าผู้หญิงคนนี้อยากได้ทำไมแค่ถ้วยเอง คุณนึกนะครับ เวลาคุณเป็นนักกีฬาแล้วคุณได้ถ้วยทองคำ นักกีฬาทุ่มเทร่างกายนะครับเจ็บร่างกายหลายอย่างหลายส่วนมากเพื่อต้องการที่จะได้เหรียญทองได้ถ้วยทองนั่นน่ะคือถ้วยแห่งความสำเร็จให้คุณนึกไว้เลยว่าผู้หญิงคนนี้กำลังนึกถึงความสำเร็จจากถ้วยตรงนั้นหรือมันแปลว่าสภาวะจิตใจที่อยากจะแบบหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนั่นคือถ้วยมันเป็นตัวแทนแห่งธาตุน้ำที่มันแปลในความหมายธาตุได้อีกแปลว่าสภาวะจิตใจดังนั้นผู้หญิงคนนี้นะครับหรือเป็นตัวแทนของคุณนั่นแหละเอาง่ายๆเนาะสำหรับชาวกุมภ์อยากจะได้ความสุขความสมหวังอยากจะได้อะไรที่มันเป็นความที่มันเป็นรู้สึกดีๆอ่ะเพราะตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบ ชีวิตมันดูราบเรียบชีวิตมันดูไม่มีอะไรที่มันพัฒนาชีวิตมันดูแบบลำบากเหลือเกินเลยอยากแสวงหาสิ่งที่มันดีคือ ใบเนี้ยถ้าคุณทำตามความคิดของคุณนะ คุณจะมีสิ่งที่ดีตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคุณได้แต่คิดแต่ไม่ทำ มันก็ได้แค่ฝันลมๆแล้งๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยคืออย่าคิดมาก อย่าวิตกกังวล อย่าพยายามแบบฝันกลางวันจนเกินไป ต้องพยายามลุกขึ้นมาทำแล้วก็เสาะแสวงหา ไพ่ใบนี้คือการเสาะแสวงหา คุณคิดได้ คุณต้องรู้จักปรับแล้วหา mindset ไอเดียความคิดของคุณ เด็กถือถ้วยหาแรงบันดาลใจ แล้วตามหามัน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าสองใบนี้คือความคิดมาก ความวิตกความกังวล ความกลัว ความนอยนะครับ ประมาณนั้น มันเป็นอุปสรรค มันเป็นขวากหนามที่ทำให้ตัวคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการคิดการตกผลึกการเรียนรู้ไพ่ The Hermit The Hermit เนี่ยคือการเสาะแสวงหาการเรียนรู้การปรับ Hermit เนี่ยคือไม่ธรรมดานะครับ เขาแสวงหาในขั้นของจิตวิญญาณของความรู้สึก มันแปลว่าตามหา passion ตามหาความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆ มันแปลว่าเรียนรู้ก็ได้ มันแปลว่าปรับก็ได้ มันแปลว่าการเข้าใจก็ได้นะครับ มันแปลว่าการเสาะแสวงหาก็ได้ ดังนั้นอย่าไพ่ The Hermit หมายถึงไพ่ของการที่ตัวเรานั้นจะเข้าใจในสัจธรรมของบนโลกใบนี้เลยด้วยซ้ำนั้นๆเนี่ยคือบอกไว้เลยว่าชาวกุมลัคนากุมเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกซึ้งในถึงขั้นของการยกระดับจิตใจถึงขั้นจิตวิญญาณได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคือคุณก็จะเซนซิทีฟหน่อย แต่ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้นะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป มันมีไพ่ The Tower มา แล้วก็มีไพ่ Death มาด้วย บางทีอาจจะมีปัญหามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหัน ทำให้ตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะมีการสูญเสีย mindset ในบางสิ่งบางอย่างบางครั้งก็ได้ หรือมีความวิตกความกังวลแบบนี้ก็ได้ เลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างเซนซิทีฟและคิดมาก ไพ่ Death แล้วก็ไพ่ Tower มันแปลว่าชาวราศีกุมลัคนากุมถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ อะไรที่มันจบได้ก็จบมันไปเพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่เข้ามา มันมีไพ่ของโอกาสก็คือไพ่ The Wheel of Fortune หมายถึงไพ่สลักแห่งกาลเวลาของการที่ตัวคุณเองนั้นจะได้ถึงจุดเปลี่ยนนะครับ ไพ่ Death คือการจบสิ้น ไพ่ The Tower คือการพังทลาย ส่วนไพ่วงล้อแห่งโชคลาภคือไพ่ของการเริ่มต้น ก็ได้เช่นกันเนาะ หรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาทำให้ตัวคุณน่ะค่อนข้างแบบมีโอกาสมีอนาคต หรือมีสิ่งที่ดีเข้ามากับชีวิตของคุณมากขึ้น ถ้าคุณมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาเนี่ย คุณก็แค่เรียนรู้มันจากไพ่ The Hermit เรียนรู้มันซะ ปรับมันซะ อย่ามัวแต่นอย อย่ามัวแต่แบบ มันมีแบบนั้นไม่ดีอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่โอ มัวแต่คิดมัวแต่แบบนอยไปสุดท้ายมันไม่ได้แก้อะไรเลยดังนั้นเนี่ย Hermit มันแปลว่าเก็บประสบการณ์สิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมาพัฒนาแล้วมาแก้ไขซะแล้วคุณน่ะจะสามารถไปต่อและเติบโตได้แบบก้าวกระโดดเลยจากไพ่แปดไม้ เห็นไหมครับแปดไม้เนี่ยหมายถึงการเติบโตการก้าวกระโดดการพัฒนาแบบพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็วและว่องไวเลยทีเดียวอะไรที่มันผ่านไปแล้วไม่ต้องมาจำใส่ใจไม่ต้องคิดมากนะครับคุณมีโอกาสเดินทางไกลมีโอกาสที่ ต้องระมัดระวังในการเดินทางอาจจะมีเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ต้องเคารพกฎจราจรอย่าขับรถเร็วนะครับ แล้วก็ต้องซ่อมบำรุงรักษาในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะอาจจะมีอุปกรณ์ชำรุดต่างๆหรือว่ามีการเดินทางนะครับอาจจะต้อง พักรถซ่อมรถบ้างอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงการงานของตัวคุณมีโอกาสต่อยอดมีโอกาสพัฒนามีโอกาสที่จะมีการเติบโตที่ดีมีไพ่ใบนี้ด้วยคิงถือไม้มีโอกาสพัฒนาในสายงานเติบโตในสายงานมีโอกาสโปรโมทงานนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยแนะนำส่งเสริมที่ดีมีการบริหารการจัดการที่ดีมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะครับการยอมรับสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคมันเป็นปัญหาต่างๆคุณจะสามารถจบมันและเคลียร์มันได้โอเคไหมครับไม่ต้องกังวลจนเกินไปไม่ต้องวิตกกันเกินไปแล้วคุณจะสามารถหาทางออกได้เพียงแต่คุณต้องรู้จักที่จะปรับและเรียนรู้มันแล้วคุณก็จะมีโอกาสของการ แบบเปลี่ยนแปลเปลี่ยนทุกอย่างได้แนวโน้มทิศทางที่ดีมีไพ่ The Magician ด้วย The Magician เนี่ยแปลว่าปัญหาใดที่คุณ นะครับกำลังเผชิญอยู่คุณจะสามารถหาทางออกคุณจะสามารถปรับเปลี่ยนคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงและสามารถเติบโตแล้วก็พัฒนาแบบก้าวกระโดดอย่างที่ไพ่ ใบนี้บอกนะครับก็คือไพ่แปดไม้นี่แหละดังนั้นเนี่ยคือการเติบโตการพัฒนามันมีโอกาสที่ดีแล้วดังนั้นชาวกุมลัคนากุมบอกเลยว่าการงานนะครับโดดเด่นมากสามารถที่จะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะครับหรือการโปรโมตต่างๆมีโอกาสมีสิ่งดีๆการค้าการลงทุนก็จะประสบความสำเร็จดีมีโอกาสเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยไม่มีแต่มันเกิดไว้ไพ่วงล้อแห่งโชคลาภมา วงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยแปลว่าการเงินของคุณค่อนข้างสะพัดมีโอกาสมีโชคมีลาภนะครับมีโอกาสจะได้อสังหาริมทรัพย์มีโอกาสจะได้ที่ดินนะครับหรือบางคนนะอาจจะมีโอกาสการได้เงินกู้เงินก้อนใหญ่นะครับแบบเนี้ยเป็นต้นจาก Wheel of Fortune นะครับมันแปลว่าโอกาสดีๆความหวังดีๆการงานก็ประสบความสำเร็จการเงินก็มีโอกาสที่จะ ปังเด่นดังขึ้นมานะครับการมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำแบบกระทันหันมีในเรื่องของการเงินนั้นอยู่ตัวนะครับหมุนเงินได้คล่องมากขึ้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการเงินเติบโตพัฒนาที่ดีมากขึ้นด้วย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของลาภลอยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนด้วยเนาะ ขอไพ่ลาภลอยแล้วก็การลงทุนให้กับชาวกุมลัคนากุมนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสี่ดาบ Five of Cups ไพ่ The Fool ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับว่า ในเรื่องของลาภลอยกันก่อนลาภลอยเนี่ยมีโอกาสถูกอยู่แล้วแหละเพราะว่ามีไพ่ The Wheel of Fortune มาแปลว่ามีโอกาสถูกรางวัลนะแต่ มันมีข้อแม้นิดนึงตรงที่ว่า Five of Cups บางทีอ่ะการที่คุณถูกรางวัลอาจจะเป็นรางวัลเล็กๆอาจจะไม่ได้เป็นรางวัลใหญ่ก็ได้ทำให้ตัวคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ น้อยแหละรางวัลน้อยเกินไปอะไรยังไงเงี้ยก็นะพยายามจัดสรรปันส่วนนิดนึงในเรื่องของลาภลอยนิดนึงนะครับอย่าไปยึดติดจนเกินไปปล่อยวางแล้วคุณก็จะมีโอกาสมีความหวังใหม่ๆเข้ามาอยู่แล้วเนาะ ส่วนใครทำการลงทุนนะครับอาจจะคิดว่า มันมีความรู้สึกน้อยอะรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยเติบโตมันไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่เลยในเรื่องของการลงทุนนะครับมันรู้สึกแบบหนืดรู้สึกช้ารู้สึกไม่ทันใจรู้สึกเหมือนบางคนอาจจะขาดทุนบ้างหรือบางคนอาจจะติดดอยบ้างหรือบางคนอาจจะแบบเหมือนมันเติบโตแต่พลาดเหรียญเด่นๆเหรียญดังๆไปหรือว่า ตัวเด่นๆในเรื่องของหุ้นแบบเนี้ยมันทำให้ตัวคุณค่อนข้างน้อยแล้วก็เฟลไปเหมือนกันเนาะเพราะว่าตัวของคุณซื้อมันอาจจะไม่วิ่งเท่าไหร่แต่ตัวที่วิ่งมันอาจจะทำให้แบบคุณไม่ได้ซื้ออะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าเราตกรถเราพลาดโอกาสอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะครับโอกาสมันมีอยู่เสมอแหละครั้งนี้ไม่ได้ก็ครั้งหน้าดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมพยายามสดใสร่าเริงเอาไว้จากไพ่ The Fool The Fool เนี่ยแปลว่าปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดไม่ต้องไปยึดติดจนเกินไปโอกาสของคุณยังมีเพราะว่ามันมีไพ่วงล้อแห่งโชคลาภแล้วและดาวพฤหัสบดีก็เป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินนะครับต้องรู้จักวางแผนในการเงินแล้วก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาเป็นกอบเป็นกำจากวงล้อแห่งโชคลาภตรงนี้แหละนะครับไม่ต้องนอยเนาะเดี๋ยวคุณก็มีโอกาสจะทำกำไรประสบความสำเร็จได้มากขึ้นถ้าคุณพยายามแบบเปิดโลกแล้วก็พยายามที่จะแบบไม่ไปเครียดกังวลจนเกินไปคุณก็มีโอกาสที่จะมีการปรับทิศทางแนวโน้มทิศทางที่บวกมากขึ้น สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ